บันทึกรายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าเก้า รายการที่สี่ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท กดปุ่ม Workflow และเลือกฟังก์ชันลงรายวัน Voucher เลือกสมุดรายวัน จี เจ สมุดรายวันทั่วไป กดเพิ่มรายการ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า ท้ายประเภท เราใส่ตัว C ตัว C นะครับ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนไหน คือเดือนหนึ่ง ปีห้าเก้า กดโอเค จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไร ก็เลือกรายการที่หนึ่ง คือปิด ปิดสินค้าคงเหลือปลายงวด กรณี periodic เครื่องก็จะคำนวณมูลค่าตัวเลขให้ รายละเอียด ก็คือปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดไปบัญชีต้นทุนขาย ดูที่ผังบัญชี เดบิตสินค้าสำเร็จรูป ปิดสินค้า ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จปลายงวด เข้าบัญชีต้นทุนขาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท เครดิตสินค้าสำเร็จรูป ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และเครดิตต้นทุนขาย ปิดบัญชีสินค้าปลายงวด สองพันสองร้อย บาท จากนั้นก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกรายการก็จะขึ้นมา ตรงหน้ารายการบันทึกรายวัน ต่อไปไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง เลือก รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือ พิมพ์ยอดคงคลังวันที่ เราเปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปีห้าเก้า จากนั้นก็กดโอเคเพื่อพิมพ์ ตรวจสอบนะครับ รายการก็จะขึ้นมาให้ดู รวมแล้ว มูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ก็ตรงกับที่ไปลงบันทึกรายวันเมื่อสักครู่นี้ ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ออก จากรายการ ครับรายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าเก้า รายการที่สี่ ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว